นี่คือจอก ต้นจอก เดี๋ยวอ๋อจะต้อง เอาไปปลูก ที่ชายที่แม่น้ำเจ้าพระยาให้หมด เพราะว่าเดี๋ยวอ๋อจะต้องปลูกแหนแดงแล้วเอาแหนแดงพันแหนแดงมาจาก กรุงเทพ มันหายากแหนแดงตอนนี้ อ๋อไปปลูกที่สระไม่ได้ต้องมาปลูกนี่แล้วเดี๋ยวขยาย แหนแดงให้เยอะ นี่ก็เก็บ เอาไปก่อน เก็บเอาลงไปปลูก แม่น้ำเจ้าพระยา นี่ อ๋อก็เอาแหนแดง ใส่กระถังมาเนี่ย2 ถัง แต่ใส่ไม่เต็มหรอกใส่เต็มมันอัดกันมันจะช้ำไงกลัวมันช้ำ ก็เอามาแค่นี้2 ถัง ใส่ไปถังนึง เนี่ย อันเนี้ย ใครจะดูว่าแหนแดงไม่แหนแดงเนี่ยแหนแดงแท้ๆ ไอ้ใบ เล็กๆที่เป็นใบเดียวเนี่ยเขาว่าไม่ใช่ มันคนละพันกันนะ อันนี้มีแหนอยู่2 ชนิด2 พัน ไอ้เล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ย เล็กๆอย่างนี้มันไม่ใช่แหนแดง แหนแดงคืออันนี้ นี่ แหนแดงคืออันนี้ หลายคนอาจจะ เข้าใจไม่ตรงกัน อ๋อก็อยากให้เข้าใจว่าเนี่ย แหนแดง เพราะว่าอ๋อไปเอามาจากที่เขาปลูกก็เป็นแบบนี้แหละ อันนี้เขาเรียกว่าแหนแดง ส่วนต้นจอก เนี่ยจอกมีจอกมีนี่แหน อีนี่จอก อีนี่ผักตบชวา เดี๋ยวจะไปปลูกที่ชายน้ำเหมือนกัน เดี๋ยวลงไปปลูกกันครับ ครับอ๋อก็ได้เดินทางมาถึง แม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้ กันไว้แล้ว ครับผักตบโยนไปก่อนเลย ผักตบก็ต้องขยาย เพราะว่าไปขยายในแม่น้ำแล้วเราเอายากไงเราก็เอาในเนื้อที่ของเรานี้ที่อ๋อทำไว้แล้ว รอบเกาะ รอบเกาะนี่จะขยายพวกแหน พวกจอกพวกแหนนี่แหละ ขยายพันธุ์ให้เยอะแล้วว่าเราใช้ เอาไว้เลี้ยง ไก่ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดก็ได้แต่เป็ดอ๋อยังไม่มีครับ ก็มีไก่แน่นอนนะกินแน่นอนผักตบชวาเขาก็กิน เดี๋ยวนี้ไปหาในแหล่งน้ำ ธรรมชาติ ลงไปยาก นี่ในแหล่งเราน้ำตื้นๆเนี่ยน้ำแค่ประมาณ ไม่ ประมาณ หน้าแข้ง ไม่ถึงหัวเข่าความลึกก็ เราสามารถจะเอาไม้ยาวๆไปตักก็ได้ลงไปก็ได้ นี่แหละ เอาให้มัน สำคัญลมมันจะพัดไปทางนู้นหมดอะดิ เดี๋ยวไงทำไงวะเนี่ย เอาลงไปก่อน เดี๋ยวไปเอาไม้มากั้นตรงนี้ กันไม่ให้มันเข้าไปนู่นไงเดี๋ยวรถจะมาขุดตรงนู้นมันจะ ต้องมานั่งเก็บอีกอะ เก็บอีกเที่ยวหนึ่งลำบาก ลมมันแรงครับลมมันตีเข้า ตอนนี้ลมมันตีเข้าไปข้างใน ที่ออปลูกไว้ของเก่าก็มีอยู่ เดี๋ยวไปเอาไม้กั้นมาก่อน เนี่ยเดี๋ยวมันจะมาติดอยู่เกาะนี้แต่อ๋อจะต้องกั้นก่อนถึงเกาะไง นี่ฝนตกแรง เมื่อวันก่อน ครับ บริเวณนี้แหละที่อเอามาปลูกไว้ก่อนแล้วเนี่ย มันก็ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่แล้วมันออกเหลืองๆบ้างเพราะว่าน้ำมันยังไม่มีปุ๋ย แร่ธาตุ แต่เดี๋ยวต้องฉีดเอาอะใช้ให้ทางใบจะได้งาม อ๋อจะให้มันขยายพันธุ์ในเนี้ยเยอะๆ ตรงนี้เดี๋ยวต้องตักทรายขึ้นมาก่อนไง ตักให้ลึกกว่านี้